หนึ่ง
หนึ่ง
มือบ่พอ
เก้า
ก็สวัสดีอีกรอบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาฟังอาจารย์ ให้แนวทางเลขธูป
มันมาอยู่ตลอดแต่ว่าหลายคนก็เคยมาแล้วผู้ลางคนก็มาเทื่อแรกนะครับ เลขเฮาคือยังบอกมันขัดคน ปู่ขัดคนคืออย่างงวดวันที่หนึ่งเนี่ยผมเนี่ยบักศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เขาเห็นเนี่ยเออตอนนี้มีฉายาใหม่เด้อาจารย์น็อตศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่จำได้ทั่วประเทศเลยนะเพราะว่างวดที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยผมให้พวกเขาเนาะ ก่อนหน้านั้นผมให้เขามาแปดงวดแล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกาเลขเฮากลับหลุด หลุดแล้วคนด่าผมทั่วประเทศเออบักศูนย์พ่อมึงบอกเห็นหรอเออศูนย์แมงบอกใช่ไหมอาจารย์นอนหัวขี่พะนะเออ ลูกศิษย์ก็ว่าจังสั่นบุ้มสนอก นะครับ ปูผมก็เลยบอกว่าปูขาดคนเพราะว่าคนที่ภาษาท่างวันนั้นเข้ามาหลาย วันนี้สิบหกพฤศจิกาเลขเขาก็กลับมาเขาหนึ่งเลขทูบก็ได้หนึ่งเก้าบ้านเลขที่ก็หนึ่งเก้าฝันเห็นมูซื้อกุ้งกับบักกุ้งเน่าเก้าหนึ่งนะครับเออผมก็จะเว่าอยู่ทุกคลิปว่าถ้าเลขเขาสิไปน้ำหาบักกุ้งอืมเป็นมูต้าอนุบาล กะน้ำหามาแล้วเอาเงินใส่มือมันหาพันมันยังงงอยู่มึงให้กูยังขอบคุณดิมึงให้เลขกูสนอก เอากูให้ยังวะอ่าจังสินะครับ บัตรที่นี่ อ่ามือผมไล่สดลางวดเมื่อกี้ผมบอกแล้วปูขาดคนละผมมีความผมไม่ได้กดดันเลยผมมั่นใจแล้วผมก็นิ่งคือจังว่าล่ะเลขมันมีเขามีหลุดครับอาจจะเขาก็ได้หลุดก็ได้เพราะมีไผหูว่าออกตัวยังเขาก็ใส่สติวิจารณญาณเราเด้อบัตรที่นี่เมื่อผมไล่สดถ้าผู้ใดได้เบิ่งผมจะบอกว่าอาจารย์ชอบสุดในชีวิตก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า มีการซ้อมออกก่อนนี่เก้าหนึ่งล่างเฮ้ยพะนะอ่าในคลิปนะครับอ่าซ้อมก่อนบัดที่นี่มือมาหลุนผมก็นั่งเฉยๆผมก็ไปกอดเออปูแล้วก็บอกกับปูว่าข้าเจ้าเหลือโตนคอย เจ้าต้องให้เลขเขามาถ้าบ่มาอีกงวดนี้เว้ยบ่เข้าสำนักได้หัวมาที่มันสิอยากอายคนถือดาวว่าแม่นหมาอ่ะก็เลยบอกว่าปูเอาล่างก่อนเด้ออย่าเพิ่งเอาบนงวดไหนก็ให้ผมรุ่นตะบนเขาก็เสียวนะครับ บัดที่นี่ก็เลยบอกปูว่าขอล่างเก้าหนึ่งเลยบ่เดี๋ยวสิมอบหอกอนันตเศรษฐ์ให้ หอกอนันตเศรษฐ์นี่คือผมฝันก่อนหน้านั้นว่าฝันว่าพญาครุฑนี่ไล่ฆ่าผมในฝันนั่นก็คือเจ้ามือเขาไปบ่นครุฑเพื่อที่จะมาจับนาคกินผมก็เลยแล่นไปหาปู่องค์ดำแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมมอบหอกอนันตเศรษฐ์ให้แต่ปู่องค์ดำก็เลยลบชนะคือพระเจ้าไปบ่นพระเจ้าไม่ได้เบิ่งประวัติประวัตินาคตระกูลอ่าปู่องค์ดำนี่เราลบชนะอยู่แล้วครับแม่เนี่ย ผมก็เลย บอกปู่ว่าถ้าเลขเขาปู่อยากได้หอกผมก็สิถวายให้ล่าสุดผมก็โอนมาจำแล้วก็สิถวายหอกให้ปู่แล้วก็วันเสาร์ที่เก้า นะครับเวลาบ่ายสามโมงผู้ใดว่างก็ไม่แห่แก้บนน้ำกันเด้อผมจะแก้บนให้ปู่เป็นคณะก่อนย่างๆมาตะหน้าร้านกาแฟมาร้านจอดรถซ้ำนี่แหละเพื่อแก้บนให้ปู่นะครับเด้อผู้ใดว่างก็จังมากนะครับบ่ว่างก็เบิ่งอยู่หน้าจอโทรศัพท์เต้นอยู่เฮียนหมดเด้อร้อยเต้นอยู่ในครัวพุ่นล่ะ จะให้ลูกให้เต้าให้ผัวเห็นได้เขาสิว่าเป็นบ้าได้เฮา <laughs> ถ้าขนาดยังบอกอาจารย์เจิมนาภาออนไลน์ผู้ลังคนจับยุ่งสิอืมอืม นะครับอยู่เงี้ยนะครับกะ นั่งอยู่นี่ผู้ถือเลขกับมีผู้มาถือกระไรผมเดี๋ยวเบิ่งอยู่เนี่ยเออผู้มาถือคือหยังไว้งวดนี้ไม่ได้ซื้อนั่นน่ะ อืมงวดนี้ตัดออกงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ซื้อว่าสั่นเนี่ยผู้ลังคนนะครับนั่นแหละอยู่ที่ดวงนะครับเนาะทุกอย่างอยู่ที่ดวง แล้วกางวด เมื่อนี้มาแล้ว คือเจ้าแรกในประเทศไทยเลยที่จะได้เลขถูกผม เมื่อนี้นะ
เอา
โอ้ขนลุกเลยอาสาธุเอาเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสาธุสาธุมาแล้วครับตั้งใจฟังดีๆแล้วเด้อ
เมื่อวานคนหลายกว่านี้แต่เพิ่นบ่ได้เลขถูกเพราะว่าผมคันไอ้จุดมือขึ้นผมมาจุดสามทุ่มแต่งวดนี้มันแปลกๆเลขมันขึ้นแล้วตัวเก่า มันแปลกเองนะกะเลขชุดเน้นผมซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดแม้มาหลักก็จะมีเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่ผมก็ยังให้ตัวเก้าอีกมันหนูต้องออกเก้าเจ็ดได้วันก่อนนะแม่นบ่ ก็จะมีเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่ง ชอบสุดตอนนี้ก็ยัง อ่าโฟกัสไปที่เจ็ดหกกับเจ็ดหนึ่งแต่ตำแหน่งที่มันออกทุกงวดทุกครั้งเลยก็คือตำแหน่งที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดได้ได้ยินบ่ล่ะ ตอนลอตเตอรี่หาไม่ได้เลยครับตอนนี้นะ กะคือยังว่าครับเลขนี้เขามีหลุดครับอาจารย์ก็บอกไว้ก่อนผู้ใดซื้อกะอยู่ที่เฮาเด้อเพราะว่ามันมีเขามีหลุดนะครับอาจจะถือก็ได้ก็หลุดก็ได้แต่ปูคัดคน แต่ยังคือยังวางสั่นก้อนอันนี้ผมถือว่าแปดงวด กะตอนนี้เขาไปเลขไปนะครับกะ อ่ามีคนมาเมนว่าหลายสำนักก๊อปปี้เขาไปนะครับเออเขาเอาเลขกะ ให้เขาก๊อปไปโลดครับถือว่าช่วยกันแบ่งปันที่ยังผมบอกแข่งอะไรแข่งได้ยกเว้นบุญวาสนาเนาะอ่ะมาที่นี่ เลขธูปเดี๋ยวสิยกมือให้เนาะเลขชุดเมื่อกี้เห็นเอามั้งเจ็ดนะครับเนาะ ผู้ใดมาเจ็ดหาเจ็ดศูนย์ซื้อได้เหมือนเดิมเพราะว่าว่าจะมีเจ็ดนะครับการรูดเอารูดวิ่งเอานะครับ
นะครับมาแล้วนะครับวินาทีสำคัญมาแล้วนะครับอย่าไปไหนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเลยครับเด้อ รอเด้อครับเด้อเลขธูปมาแล้ว
กะเบาๆอันเดี๋ยวผมจะยกมือให้นะครับเด้อ
เลขธูปมาแล้วนะครับ
เออยกให้แล้วเห็นบ่ <laughs> ยกให้เบิ่งซื้อๆกันอีกยกนี่เออมีหมูพร้อมเด้อบัดนี้
รอครับรอเด้อรอเด้อ
อันเนี้ยว่าเบิ่งไล่สดสิเล่นอยู่อันมุกน่ะ ครับผู้ใดบ่มีหมองยืนไม่ยืนในใจอาจารย์ก็ได้อยู่แล้ว
นั่น
โอ้ยเมื่อเนาะ นั่นตะวันว่าว่าได้เมียเบิ่งไล่สด มึงอย่าเด้เบิ่ง
<laughs> นี่
นี่ขอมือ มือวานนะครับอันลูกศิษย์หลายๆเมียโทรมาเนาะยืนรับโทรศัพท์ตอนหน้าลูกศิษย์อยากอายอยากอายจ้าสวัสดีครับเลย อ่ะมาที่นี่เลขธูปนะครับเดี๋ยวเฮาทองน้ำก้นผมเด้อ
หนึ่ง
โอ้มือบ่พอ
เก้า ห้า อ่ะมาแล้วนะครับเลขธูปนะครับหนึ่งเก้าห้า
อ่ะ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
โอ้ยขนลุก
เลขเก่าตัวเก่าตัวเดิมเลย
มันแปลกมองไหนหูบ่ มันจุดได้ตัวเก่าไหมผมนี่ว่าว่าได้ว่าเป็นเลขหยังคือมันจุดได้ตัวเก่า
หนึ่งเก้าห้า อ่าหนึ่งเก้าห้า
งวดก่อนผมก็จุดได้ตัวนี้แค่มันสลับกันว่าอ่า ครับงวดก่อนผมจุดได้หาหนึ่งเก้าเอาผมเว่าอันงวดก่อนเด้อนี่บ่ได้เว่างวดนี้
นี่บอก
ผมก็ถามปูให้แม่นบอกปู สิจุดไม่กันนะพะนะ
นี่นะครับชุดเต็มชุดเต็มมาแล้ว
แต่สุดท้ายผมได้ตัดสินใจเอาคันผมจุดไม่ผมคือสิเสียใจเพราะว่ามัน
นะ
ออกเนาะ
เลขทูปหนึ่งเก้าห้า
นะครับเพราะว่าเก้าหนึ่งมันหัวก็ออกไปวางวันที่สิบ
โชคมันมานเด้อครับ
อ่าเจตังเจตัง
หกกันยา เออหรือหนึ่งกันยานี่แหละ
ไม่ถ่ายหน่อย อ่ะ
มันเพิ่งออกไป แต่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้เหมือนครับ
พี่อ๋อจับไว้
งวดนี้เจ็ดเก้าผมยังกล้าให้ตัวเก่าเลย
อ่ะ
และทูบก็ขึ้นยังสี่ เขาก็ไปตัดเองเอาไปกลับหัวเอาเองนะครับดักให้ถือ นะในชุดนั้นผมบอกว่าได้ว่ามันเป็นเลขหยังนะครับนั่นแหละ
เอายัง
ชัดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ
แต่มันก็ไม่ได้คือเก่าดอกมันสลับตำแหน่งอยู่ แต่ข้อเสียคือมันผันว่าชนกันคืองวดเมื่อกี้
เอายังเจ๊
งวดเมื่อกี้มันผันชนกันนะครับเนาะ
เอายัง ได้ยัง
โอเคค่ะ
โอเคเอา
อ่างวดเมื่อกี้มันชนกันมันก็เลยเด่นง่าย เก้าสิบเอ็ดมันชนกัน
เอานะครับอ่ะ
มันก็ได้คุมได้แต่งวดนี้มันบ่ชนบัดที่นี่มันจะเฮ็ดให้เขาเลือกง่ายจังไงแต่ว่า
ถือไว้เจ๊ถือถือนึงผมแคปหน้าจอนี่
อ่าในถูกมันก็มีเลขที่มาอยู่เขาไปจับใส่กับที่เขาเนี่ย
อ่ะขอบคุณครับ
มันจะเป็นตัวที่เน้นเขาเลย
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าเดี๋ยวครับเด้อเอา
ผมมาคักได้ มันเคยออกได้ปีหกสี่เคยออกสิบเจ็ดกับสิบหก
แล้ว รอรอต่อไปก็รอความฝันนะครับเด้อรอเลขฝัน นะครับรอเลขฝันนะเดี๋ยว
แล้วก็ นั่นละมื้อนี้เขาพิเศษได้เลขธูปเขาไปหาลอตเตอรี่ก่อนเลย ผมบอกไปเลยว่างวดนี้อันแน่นอนทั่วประเทศครับเฮ็ดหยังบ่ได้เลย แล้วก็งวดนี้บ่ต้องหนักเด้อเขาเบาๆผมบ่ให้หนักเพราะว่าหยังงวดนี้ซุ่มนี่ดาวผมมันจับมาซื้อน้ำอีกเลยเด้เนี่ย
<laughs>
เออเพราะว่างวดกี้เขาจับมาอีกแต่ว่าเขาแต่ว่าถ้าถามในความมั่นใจ ผมยังนิ่งอยู่ผมบ่ได้กดดันขนาดเปิด
ให้ดูอีกครั้ง
เจ้าของดังใน TikTok ก็เคยแต่ว่าผมก็คิดว่ามาอยู่เพราะคือ